ผักสวยงาม
ผักปลอดสารค่ะ
ผักปลอดสารจ้ะไม่ตัดแล้วใช่ไหมคะวันนี้ตา
วันนี้ไม่ตัด เพราะว่าจะไอ
อ๋อ สลัดมีแจกเพื่อนบ้านไปแล้วจ้ะ ขึ้นใหญ่แล้วแต่มือนั้นไปตัดยังไม่ใหญ่ปานนี้เลย
เอามันก็ใหญ่ก็น้ำสมือแต่เนาะ
คุณยายเอาผักไปให้เพื่อนบ้านจ้า
มีผักหลายให้ซุปหน่อไม้กินกับซุปหน่อไม้
โอ้ย
นี่แม่น้อยแหละวันนี้จะไปเที่ยวค่ะ
นี่แม่บอ
จะไปมาเรียมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหน วันนี้เราจะไปเที่ยวในเมืองขอนแก่นจ้าเราจะไปวัด บ้านอะไรนะ
วัดหนองแวง 9ชั้น
วัด หนองแวงวันนี้เราแต่งชุดไทยกันทุกคนเลยนะคะ ดูสิคะ ดูโซเฟอร์อุ้ย โซเฟอร์
สวัสดีค่ะ
คนละ6 บาทเองค่ะพี่น้องคะจากบ้านแฮดไปขอนแก่นนะคะ
9 โมง นั่ง22 นาที
นั่ง22 นาทีเองไม่ <laughs> พี่น้องจ๋า
อันนี้ก็ไม่เห็นนี่เนี่ย
ไป เช่าชุดมาใช่ไหมคะเขาก็ให้เครื่องประดับมาครบ ให้สร้อยมาให้ไข่มุกมา เอ้ยให้สร้อยมาให้ตุ้มหูมา มาดูในถุงตุ้มหูสองคู่แต่มี3 ชิ้น หายไปไหนหายไปไหนหาตั้งนาน อยู่ที่คอ
ตายแล้วไป
เดี๋ยวหน่อยหน่อยหน่อยมาสดมันไทย
มันมีเรียกหัวหรอ เนี่ยแตกให้สูงสิ
อ๋อเงียวแตกไปในหัวขวด หาตั้งนานว่าไปไหน
เอาไม่ใช่ไง
อุตส่าห์คิดอยู่ในใจว่าอุ้ยเราทำของเขาหายเราไปเช่ามาใช่ไหมคะ
นี่ก็เลี้ยวว่าเห็นมัน คือว่าเอาหยังมาใส่ให้เนาะ
โอ้ยอยู่ที่ครัวพ่อเทียม สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สถานีอำเภอบ้านแฮดจ้ายินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะเข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นค่ะ เพื่อที่จะไปเที่ยววัด
หนองแวง9ชั้น
หนองแวงวัด9 ชั้นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราจะนั่งรถไฟไป
ครั้งแรก
ประมาณ 30 นาทีค่ะ เราอยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะคะ มาใช้บริการรถไฟกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะรักษาวัฒนธรรมของ ชาวไทย วัฒนธรรมอันเก่าแก่ใช่ไหมเก่าแก่ไหมรถไฟ
เก่าแก่นะ
ก็เก่าแก่อยู่นะ เพื่อที่จะลดมลภาวะในการใช้ถนนนะคะ เรามาใช้รถไฟก็สะดวกสบายเช่นกันค่ะ
ประหยัดด้วยค่ะ
ค่ะ คนละเท่าไหร่
6 บาทเองค่ะ
คนละ6 บาทเองค่ะ เด็กเท่าไหร่คะก็6 บาทนะที่นั่งคนละ6
ใช่ค่ะ
บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ มามามาเดี๋ยวรถไฟจะออกก่อน อากาศสดชื่นนะวันนี้ไม่ร้อนเลย ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะกว้างใหญ่ไพศาลค่ะพี่น้องคะไม่ธรรมดาค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ อยากจะเชิญชวนใครที่อยากจะมาเที่ยวขอนแก่นนะคะ สามารถเดินทางมาทางรถไฟได้สะดวกสบายค่ะพี่น้องคะราคาประหยัดค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินอะไรนะติ่มซำติ่มซำขึ้นชื่อของเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะเข่งละ10 บาทค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปวัดบ้านหนองแวง ไปกันเลยค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษรางที่
มาจากไหนคะ <laughs> หน้าคุ้นๆ วันนี้เราจะนั่งรถสามล้อเที่ยวเมืองขอนแก่นนะคะ เป็นการอุดหนุนนะคะสามล้อของไทยเรา เพราะว่า ช่วงนี้ทุกคนก็จะใช้รถส่วนตัวของตัวเองกันหมด เรามาหันมาใช้รถสามล้อของไทยกันดีกว่าค่ะ มาแล้วรถตุ๊กๆของเรา รถตุ๊กๆเท่านั้นที่เราคู่ควร
มาสิเหมาเลยหอดบ่าย 3 โมงสิเอาจักบาท
ตอนนี้เราเดินทางจากสถานีรถไฟนะคะ มุ่งหน้าไปร้านอาหารติ่มซำ10 บาทค่ะ
ถ้าบ่มีโต๊ะจีนก็เปิดด้วยจ้าถ้ามาเข้าไปโต๊ะ
โอ้ยพี่น้องจ๋าวันนี้เรามาเสียเที่ยวค่ะ ร้านปิดค่ะ ร้านปิด
ร้านปิดล้างถ้วยก่อนค่ะเก็บบ้านก่อนมาโต๊ะจีนงานแต่งค่ะ
ค่ะกลับบ้าน เหมาโตจีนโอ้จ้ะ
งานแต่ง
เสียดายเลยเสียดายเลยเนี่ยมันไม่เปิด เราก็ซื้อนู่นไปนั่งกินน่ะ ริมหาดริมทะเลเลย
รอไปก่อนถ้าเทื่อมีร้านเดี๋ยวค่อยแวะ
ไม่ค่อยเปิด
เออแล้วไปซะเนาะ โบราณ
เอาไม่ยังลุงเนี่ย มาเคลียร์กันมาอยู่นี่
วายเนี่ย
ตอนนี้ต้นมันแผลเหี่ยวมาแล้ว แขนออกมา แขนออกมาแขนออกมาค่ะ ตกลงเราได้ร้านนี่ค่ะ ร้านส้มตำ <laughs> มาร้านส้มตำอีกแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็น บึงแก่นนครนะคะ สวยงามน่าเที่ยว ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะ ป้าเราก็สั่งส้มตำไปนั่งกินริมหาดไม่ดีกว่าเหรอเป็นธรรมชาติเดี๋ยวนะป้าเรียมเคยมาชิมแล้ว ค่ะ ปลานิลเผายัดสมุนไพรนะคะ พี่น้องคะข้าวจี่ เพิ่งจะได้กินข้าวจี่ ข้าวจี่ทาไข่อาหารป้าอ้วนสองนะคะอยู่ ร้านตั้งอยู่หน้าบึงแก่นนครนะคะบรรยากาศดีๆค่ะลมเย็นสบาย ใครสนใจก็แวะมารับประทานได้ค่ะเมนูก็มีหลากหลาย
อันนี้เป็นตำถาดนะคะ
ค่ะ
ตำถาดรวมส่วนอันนี้เป็น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ตำข้าวโพดกุ้งสดนะคะ
ไข่ปิ้ง หอมเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาสมุนไพรค่ะ
สมุนไพรตัดเป็นชิ้นแบบนี้ให้เลยหอมมากๆ
ปาดหัวเบลอบลา
เกลือบลาเป็นต้มยำมาอีกแล้วต้มยำหม้อไฟ โอเคขอบคุณมากค่ะ ข้าวผัดเราสั่ง
นั่งดีๆนะเรานี่แหละสั่งเลยสั่งเลยเป็นชุดเลยเอาตรงนี้ก็ได้
มีสั่งใช่ไหม มารับประทานอาหารด้วยกันจ้า
น่าจะเป็นที่อย่างไร ก็กินอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ จะเป็นกระเทียมแบบนี้ นี้นะคะวิธีกินเมี่ยงปลานะคะ
ส้มตำจี๊ดจ๊าดมากจ้ะ อร่อยมาก
ปลานะคะ ตะไคร้ พริกสด อันนี้อะไรก็ไม่รู้แต่เราก็จะใส่นะคะ นี่หอม
อีเลิศนี่เหรอ
อีเลิศ อันนี้ใบหนึ่ง
โอ้ยพักหลายดีแต่
เอออันนี้ใบหนึ่ง เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้มันจะได้ เอาปลาใส่
เอาเนื้อปลาอุ้ยเนื้อปลาทอด
เอาเนื้อปลาใส่
ปลาตัวหนึ่งทำไมได้เยอะจัง
เนื้อปลาผัดเผา
แล้วก็น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มถั่ว
แล้วก็เอาอันนี้อะไรไม่ต้องใส่
แล้วก็มะนาวใส่
ถ้าชอบเส้นก็ใส่ขนมจีนด้วย
ตะไคร้
อืม
กระเทียม ขิง หอมแดง แล้วก็
นี่ ชอบเส้นก็ใส่ขนมจีน
อะไรคั่วเนี่ย
เออใส่ไปเลย
คืออะไรนะอันเนี้ยมะพร้าวคั่ว
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ มุมแบบเออ
กินตัวเนาะ
คุณยายขายอะไรคะ
ขายขนมจ้ะ
ขนมขนมคุณยาย คุณยายมาขายเอ้ยเมียวเมียวขนมไอ้นี่ ข้าวแตนแต่ว่าใส่น้ำตาล
โอ้ยทำอะไรดอกเอา
ไปจังหวัดมันว่า
จ้าถ่ายอยู่นี่เด้อจ้าคุณตา นี่ยังที่ว่าห่อเขาห่อน้ำเอาบ้างไปนี่เลย มันหนัก
เอาไว้นี่ก็ได้ผมเป็นหยัง ครับเอาไว้นี่เลย
จะไปเหยียบขี่ม้านั่นโอ้ย
ที่สำเร็จเป็นประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ
นี่คือประตูไม้แกะสลักนะคะ ฝีมือยอดเยี่ยมล้ำเลิศ
สังฆทานานิ ติจีวรานิ สรังเอวะ เมวะอิโตทินังเปตานังอุปากัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพ พร้อมแล้วก็กลับ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ ทุกสู่สุขคนรวมทั้ง FC ช่องไหมไทยในฝรั่งเศสด้วยจ้า อ๋อ ประวัติวัดหนองแวงพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปพระเจดีย์9ชั้นกันนะคะ ตรงนี้คือชั้นที่2 นี่คือรูปภาพวาดที่มีความหมายนะคะ คำว่า
คลัม
คลัมแปลว่าห้าม
ห้ามหรือว่างด
ห้ามหรืองดปฏิบัตินะคะ อันนี้ก็คือห้ามยืนค้ำหัวผู้ใหญ่นะคะ ส่วนคลัม ภาพความหมายนี้ก็คือไม่ยืนสูงกว่าพระหรือเท่าเทียมพระ เราก็ขึ้นมาที่พระเจดีย์ชั้นที่3แล้วนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงาม ส่วนภาพวาดตรงนี้ก็เป็นตำนานพระเวสสันดรนะคะ ที่มีเรื่องราวเล่าสู่ กันมาอย่างเนิ่นนาน ความกว้างของพระเจดีย์ก็จะแคบลงแคบลงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น7แล้วค่ะ ขึ้นไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ชั้นที่8ก็แคบเข้าแคบเข้านะคะ ชั้นที่8แล้วใช่ไหมเนี่ย เรากำลังจะขึ้นไปชั้นที่9ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ รู้สึกว่าพระเจดีย์จะเล็กมากเลยค่ะ ในชั้นสุดท้ายนี้
โชเฟอร์จอดรอเราอยู่
โอ้ ไหน เดี๋ยว โอ้นี่คุณลุงที่ รถประจำตัวของพวกเรานะคะทั้ง2คัน จอดรอพวกเราอยู่ตรงนี้ค่ะคุณลุง ประติมากรรมแกะสลักประตูนะคะสวยงามอลังการ พอเรามาถึงชั้นที่9ของพระเจดีย์แล้วนะคะเราก็จะมองเห็นบึงแก่นนครกว้างใหญ่ไพศาลนี่ค่ะสวยงาม นะ สวยดี ลายผ้าถุงมีแต่สวยๆจ้ะ สวยงามมาก
เรื่อยๆอยู่ลูกแต่ไม่เท่าไหร่
แต่แม่ค้าก็จะขูดเนื้อมะพร้าวออกก่อนนะคะ
ตอนนี้จ่ายหรือยัง
โรยหน้า
เครื่องเยอะมาก
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ อ่า
ถ้วยละ35 บาท
35 บาท นี่ค่ะ ล้นถ้วยเลย อ่ะสองแม่ลูก ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเติมพลังด้วยไอติมกะทิสด
หวานหวาน
มะพร้าวอ่อนนะคะ ของหวาน
แม่ตี
จะมีสำรองปะ
แม่สำรองอยู่ในรถเด็ก แม่พูดเอาขึ้นมาเล่นบ่ ที่ป้าเอาห่อแม่สำรองขึ้นไหนนะ แม่สีดำนะ
สีนี้มันเฮ็ดให้หนาใหญ่ ไปรับทราบมะพร้าวอ่อนไอศครีม
มาตา นี่อ่ะ
กินด้วยนะ
อืม ละ สวยนั่นคือบอกพากันกินเครื่องนะหากินแต่ตอนไอติมเลย
เรากำลังจะกลับมาขึ้นรถส่วนตัวของพวกเรานะคะ
กินน้ำกันไปเนี่ย
ขอบคุณค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ลงจากรถตุ๊กๆแล้วนะคะ แล้วกลับมาที่เดิมตรง สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นจ้า ตอนนี้เราก็นั่งรอรถไฟจะออกนะคะเหลือประมาณ 10 นาที เที่ยววัด หนองแวงวันนี้ก็สนุกสนานนะคะ ได้ทำบุญอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ ก็ขอให้บุญที่ยายไหมได้ทำในวันนี้ จงไปสู่ FC ที่น่ารักของช่องไหมไทยในฝรั่งเศสทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ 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 บ๊ายบาย